แน่ๆพวกเจ้าดูดักแด้ตัวนี้สิ วันๆนะมันได้แต่นอนอยู่นิ่งๆไม่เห็นจะทำประโยชน์อะไรเลยนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าตอนนี้ใกล้เวลานอนรอบบ่ายของน้องมินดาแล้วค่ะน้องมินดามาเตรียมตัวนอนแล้วใช่ไหมคะนอนกับพี่หมีหมีนะคะ อ่าฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะมินดาจ๋าใกล้นอนรอบบ่ายแล้วเราไปฟังนิทานกันดีไหมคะ อ่าแม้ว่าไปฟังนิทานกันดีกว่านะไปกันเลยค่ะเย้ โหพี่หมีหมีน่ารักมาก โอเคค่ะ เย่พี่หมีหมีเย่ค่ะ
นิทานเรื่องชายหนุ่มกับต้นไผ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณสวนของชาวไร่แห่งหนึ่งและที่สวนแห่งนี้นั้นก็ได้ปลูกพืชผักผลไม้ไว้อย่างมากมาย อยู่มาวันหนึ่งลูกชายของเจ้าของสวนผลไม้ก็ได้เดินเล่นอยู่ในสวนผลไม้ตามปกติ อ่ะวันนี้อากาศช่างดีเหลือเกินดูสิได้เวลาไปเดินชมสวนผลไม้ของพ่อข้าซะหน่อยแล้วโอ้โห ผลไม้มันช่างออกลูกอุดมสมบูรณ์ดีจริงๆ <laughs> เสียงของลูกชายเจ้าของสวนได้เอ่ยขึ้นและเมื่อเขาเดินชมสวนผลไม้ไปได้ไม่นานนักก็ได้สังเกตเห็นว่ามีต้นไผ่ที่ปลูกไว้รอบๆสวนลูกชายเจ้าของสวนจึงคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมต้นไผ่เหล่านี้พ่อถึงจะปลูกไว้เยอะนักนะดูรกเหลือเกินต้นไผ่เหล่านี้มันดูไม่มีประโยชน์เอาซะเลยไม่มีทั้งดอกสวยงามและไม่มีผลให้เก็บกินทำไมเราต้องปลูกไว้ด้วยก็ไม่รู้นะฮ้อย เมื่อลูกชายเจ้าของสวนคิดเช่นนั้นจึงสั่งให้คนงานมาตัดต้นไผ่ทิ้งหมด เน่เน่พวกเจ้าคนสวนน่ะไปตัดต้นไผ่ออกให้หมดเลยนะดูสิมันรกหูรกตาสวนของข้ามากเลยตัดออกไปจะได้โล่งๆไป ขอรับขอรับนายน้อย เมื่อได้รับคำสั่งคนงานที่สวนก็ได้ไปทำหน้าที่ของตนเอง และแล้วต้นไผ่ที่ปลูกอยู่รอบๆสวนก็ถูกตัดทิ้งจนหมด โอ้โห พอตัดต้นไผ่ออกแล้วน่ะมันดูสะอาดตาดีจริงๆเลยนะไม่ดูรกหูรกตาเหมือนแต่ก่อน <laughs> ดีมากคนสวน ลูกชายเจ้าของสวนได้เอ่ยชมผลงานของตนเอง แต่หลายวันต่อมาเมื่อต้นไผ่รอบๆสวนถูกโค่นทิ้งจนหมดก็ทำให้เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ในป่าโดยรอบต่างสังเกตเห็นผลไม้ในสวน นี่นี่พวกเราดูในสวนนั้นสิผลไม้เต็มเลยนะอาหารของพวกเรา ไปไปพวกเราพวกเราเจอแหล่งอาหารใหม่แล้วนะมีแต่อาหารอุดมสมบูรณ์ทั้งนั้นไป เสียงของสัตว์ป่าน้อยใหญ่พากันตื่นเต้นดีใจที่พบแหล่งอาหารแห่งใหม่ที่นี่มีผักผลไม้อย่างอุดมสมบูรณ์พวกมันจึงได้พากันมาขโมยกินผักผลไม้จนหมดเหลือทิ้งไว้เพียงสวนที่ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก และแล้ววันต่อมาลูกชายเจ้าของสวนก็ได้เดินลงมาที่สวนอีกครั้ง อ๋อวันนี้อากาศดีเหลือเกินเดี๋ยวขอเดินไปชมสวนข้าอีกสักหน่อยนะ <laughs> แต่เมื่อลูกชายของเจ้าของสวนผลไม้เดินมาถึงสวนเขาก็ต้องตกใจกับภาพเบื้องหน้าเป็นอย่างมากโอ้อะไรกันนี่ทำไมสวนผลไม้ของข้ามันถึงเสียหายเช่นนี้ฮะคนสวนคนสวนอยู่ไหนกันหมดฮะเสียงของลูกชายเจ้าของสวนผลไม้เอ่ยขึ้นด้วยความตกใจจึงเรียกให้คนสวนนั้นมาพบ ขอรับขอรับนายน้อยข้าน่ะดูแลสวนอย่างเต็มที่แล้วขอรับแต่เมื่อวานน่ะมันมีสัตว์ป่าเข้ามาหลายตัวเลยพวกมันน่ะพากันมาบุกที่สวนผลไม้กินกันอย่างอร็ดอร่อยข้าน่ะต้านพวกมันไม่ไหวจริงๆขอรับนายน้อยเสียงของคนสวนได้บอกกับเจ้านายของตนเองเมื่อเป็นเช่นนี้ชายหนุ่มลูกชายเจ้าของสวนผลไม้จึงคิดขึ้นได้ว่า ฮ่อไม่น่าเลยข้าไม่น่าตัดต้นไผ่ที่เปรียบเสมือนรั้วบ้านของข้าทิ้งไปเลยนะดูสิพวกสัตว์ป่าทั้งหลายมันคงจะเห็นผลไม้เต็มสวนของข้ามันถึงได้ยกขยงกันมากินเช่นนี้ <laughs> ลูกชายเจ้าของสวนรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตนเองเป็นอย่างมากที่ทำให้สวนนั้นต้องถูกทำลายเช่นนี้เขาจึงได้สั่งคนงานให้ปลูกต้นไผ่ขึ้นมาเป็นรั้วของสวนใหม่แต่คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าต้นไผ่จะโตเป็นรั้วบ้านให้กับเขาได้อีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีคุณค่าและประโยชน์ในตัวเอง ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องมดงานกับดักแด้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าใหญ่แห่งหนึ่งได้มีเหล่ามดงานที่กำลังขยันขันแข็งออกเดินทางไปหาอาหารตามปกติเช่นทุกวัน ไปพวกเราได้เวลาออกไปหาอาหารกันแล้วนะพวกเราขยันขันแข็งกันอย่างนี้รับรองว่าฤดูหนาวนี้เราจะต้องมีอาหารที่กักตุนไว้มากมายเลยนะ <laughs> หัวหน้ามดได้เอ่ยขึ้นและแล้วพวกมันก็ได้เดินเรียงแถวกันไปถึงต้นไม้ใหญ่จนได้พบกับดักแด้ตัวหนึ่งเหล่ามดงานจึงได้คุยกันว่า แน่ๆพวกเจ้าดูดักแด้ตัวนี้สิวันๆนะมันได้แต่นอนอยู่นิ่งๆไม่เห็นจะทำประโยชน์อะไรเลยนะ <laughs> มดงานอีกตัวหนึ่งจึงพูดเสริมขึ้นมาว่า
ใช่ใช่ข้าเนี่ยรู้สึกสงสารเจ้าจริงๆเลยนะเจ้าดักแด้ที่ต้องนอนขดตัวอยู่ในเปลือกแห้งๆ
เหล่ามดงานทั้งหลายต่างพากันดูถูกและหัวเราะเยาะดักแด้ขณะที่ดักแด้นั้นไม่ได้พูดตอบโต้อะไรเหล่ามดงานจึงได้เดินหน้าหาอาหารต่อไป หลายวันต่อมาเหล่ามดงานก็ได้เดินทางมาหาอาหารยังต้นไม้ใหญ่นี้อีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกเขากลับพบเพียงเปลือกแห้งๆของดักแด้ที่ลอกคราบทิ้งไว้ มดงานตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า อ้าวเจ้าดักแด้ตัวนี้มันไปไหนแล้วล่ะฮะหรือว่านอนเหี่ยวแห้งจนตายคารังไปแล้วนี่เหลือแต่รังแห้งๆทิ้งไว้นะ <laughs> แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่งบินมาแล้วเอ่ยทักทายเหล่ามดงานว่า สวัสดีจ้ามดงานทั้งหลายข้าน่ะแสนจะเวทนาพวกเจ้าเสียจริงๆเลยนะขณะที่พวกเจ้าน่ะต้องถูกใช้งานอย่างหนักเหมือนกับทาสแต่ข้าน่ะกลับได้สนุกสนานเพลิดเพลินอยู่กับการดื่มน้ำหวานจากดอกไม้แสนสวย เมื่อผีเสื้อพูดจบก็ได้มีมดงานตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า เน่เจ้าผีเสื้อมีสิทธิ์อะไรมาว่าพวกข้าเช่นนี้ฮะ เมื่อผีเสื้อได้ยินจึงได้ตอบกลับไปว่า ทำไมข้าจะพูดกับพวกเจ้าเช่นนี้ไม่ได้ล่ะในเมื่อข้าก็คือดักแด้ตัวที่นอนเหี่ยวแห้งอยู่ในรังที่พวกเจ้านั้นเคยดูถูกเยาะเย้ยเอาไว้อย่างไรเล่า <laughs> เชิญทำงานหนักกันต่อไปเถิดนะส่วนข้านะขอโบยบินไปที่ทุ่งดอกไม้แสนสวยก่อนละกันตอนนี้น้ำหวานแสนอร่อยจากดอกไม้นะรอข้าอยู่ <laughs> เมื่อผีเสื้อพูดจบก็ได้บินจากไป ปล่อยให้มดงานทั้งหลายต้องรู้สึกอิจฉาในชีวิตของผีเสื้อเป็นอย่างมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรตัดสินคุณค่าของผู้อื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องม้ากับหมูป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่และในขณะนี้เองก็ได้มีม้าตัวหนึ่งมันกำลังกระหายน้ำเป็นอย่างมาก หิวน้ำหิวน้ำเหลือเกินลำธารอยู่ที่ใดฮะข้ากระหายน้ำเหลือเกิน เสียงของเจ้าม้าได้เอ่ยขึ้นด้วยความกระหายน้ำเป็นอย่างมาก และแล้วมันก็ได้เดินไปพบกับลำธารแห่งหนึ่งเข้า โอ้รอดตายแล้วค่ะรอดตายแล้วเสียงของเจ้าม้าเอ่ยด้วยความดีใจเมื่อได้พบกับลำธารแต่ในขณะที่มันกำลังจะกินน้ำนั้นก็ได้บังเอิญมีหมูป่าตัวหนึ่งเดินลุยน้ำผ่านมาทำให้ลำธารนั้นขุ่นจนดื่มไม่ได้ เจ้าม้าได้รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากมันจึงได้ต่อว่าหมูป่าไปว่านี่เจ้าหมูป่าเจ้าทำให้น้ำมันขุ่นเช่นนี้แล้วข้าจะดื่มได้อย่างไรฮะ หมูป่าได้ยินดังนั้นจึงได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่สำนึกผิดว่าเจ้าม้าข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเช่นนี้ข้าขอโทษจริงๆนะ เมื่อหมูป่าพูดจบมันก็ได้รีบเดินหนีไปยิ่งทำให้เจ้าม้ารู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเจ้าม้าจึงได้เดินทางไปหานายพรานคนหนึ่งเพื่อให้เขามาช่วยฆ่าหมูป่าตัวนี้ให้ เน่ท่านนายพรานข้ามีเรื่องจะขอร้องให้ท่านช่วยได้โปรดไปฆ่าหมูป่าให้ข้าที
เมื่อนายพรานได้ยินดังนั้นจึงเอ่ยถามม้าไปว่า
แล้วถ้าข้าช่วยเจ้าข้าจะได้สิ่งใดเป็นการตอบแทนฮะเจ้าม้า
เมื่อเจ้าม้าได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับนายพรานไปว่า
ข้าจะให้ทุกอย่างที่ท่านต้องการ
เมื่อนายพรานได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับม้าไปว่า
ถ้าเช่นนั้นก็ย่อมได้ขอให้เจ้ารักษาสัตย์คำพูดของเจ้านะเจ้าม้า
ไม่รอช้านายพรานได้รีบเอาบังเหียนใส่ปากม้าพร้อมกับรีบควบม้าออกไปตามหาหมูป่าตนนั้น ในที่สุดเจ้าม้าก็ได้พานายพรานมาพบกับหมูป่าตนนั้นจนได้เจ้าม้าจึงได้พูดขึ้นว่า
นั่นไงท่านนายพรานเจ้าหมูป่าตัวนั้นแหละจัดการให้ข้าเลย
ไม่รอช้านายพรานได้ขว้างหอกใส่หมูป่าตัวนั้นทันที
ได้เลยเจ้าม้าข้าจะจัดการตามที่เจ้าบอกทันที ฮ่าฮ่า
โอ้ยเจ็บเหลือเกินโอ้ยเจ็บเหลือเกินเออ เสียงของหมูป่าร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานเหตุเพราะไม่ทันได้ตั้งตัวจึงโดนหอกของนายพรานนั้นขว้างใส่อย่างเต็มแรง ไม่นานนักเจ้าหมูป่าก็ได้สิ้นใจตายลงทันที เมื่อหมูป่าได้ตายลงเรียบร้อยนายพรานจึงได้เรียกค่าตอบแทนจากเจ้าม้า
ตอนนี้งานของข้าก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะเจ้าม้าเจ้าจะให้สิ่งใดเป็นการตอบแทนข้าหรือ
เจ้าม้าได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามกลับนายพรานไปว่า
ท่านต้องการสิ่งใดบอกข้ามาได้เลยท่านนายพราน สิ่งที่ข้าต้องการนั้นหรือข้าต้องการพาหนะในการออกล่าสัตว์และข้าก็คิดว่าบังเหียนของข้านั้นมันช่างเหมาะสมกับเจ้ายิ่งนักเจ้าม้า
และแล้วเจ้าม้าก็ไม่อาจจะปฏิเสธหรือต่อสู้ขัดขืนต่อนายพรานได้ทำให้มันนั้นต้องตกเป็นพาหนะของนายพรานในที่สุด
เฮ้ยไม่น่าเลยค่ะมีชีวิตเป็นอิสระก็ดีอยู่แล้วนะไม่น่าให้เจ้านายพรานผู้นี้มาฆ่าหมูป่าให้ข้าเลยสุดท้ายข้าต้องกลับไปเป็นทาสของเจ้านายพรานมันนะ
เจ้าม้าได้แต่คิดในใจด้วยเหตุเพราะเสียใจกับการกระทำของตนเองหากย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะไม่ให้เจ้านายพรานมาฆ่าหมูป่าตนนั้นให้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโมโหจะทำให้เกิดผลร้ายต่อตนเองตามมา ตอนนี้น้องมินดาหลับปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีนิทานมาฝากอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ